ครับผมเริ่มแรกตอนแรกเริ่มประกอบก็ใส่ power supply ไปก่อนง่ายดีก็หมุนดูว่าลงฝั่งไหนลงเคสเรา ใส่ปุ๊บตรงแล้วใส่น็อต มาใส่ข้างหลังนี้ก็ได้ ทำพี่ไขน็อตหน่อย ใส่น็อตนะครับเอาสักสองตัวก่อนเรียกดี
เอาแค่สองตัวพอเพราะเดี๋ยวต้องถอดอีก
พอไหม เสร็จเมนบอร์ดเดี๋ยวค่อยไปต่อ ครับนี่เป็นเมนบอร์ดซ็อกเก็ต775นะครับผมเราจะมาใส่ CPU ไปก่อนแล้วก็ไปใส่ในเคสมันจะง่ายกว่านะครับ ขั้นแรกเปิดตัวล็อกขึ้นมา เปิดตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ CPU เราจะอยู่นี้ นี่ครับดู mark CPU ให้ดีมันจะมีบากอยู่ตรงนี้นี่ ล็อกของมัน มันจะหันไปสังเกตมันจะดูขานี่นะครับมีตัวล็อกสองข้าง นะปุ๊บดูตรงนี้สังเกตเมนบอร์ดจะมีตัวล็อกสองข้างตรงนี้ ใส่ตรงล็อก วางลงไป โอเคมันจะลงล็อกของมันเป๊ะแล้วก็ปิดตัวนี้ได้เลย แล้วกดตัวนี้ลงมา จับเหมือนเดิมง้างเข้าล็อกปุ๊บ จบแล้วครับการใส่ CPU เอาครับต่อไปเป็นการใส่พัดลมต่อนะครับพัดลมมาถึง ตามธรรมดาเราต้องมีซิลิโคนมาใส่นะครับแต่ตอนนี้ว่าซิลิโคนเราไม่ซื้อมา แต่เดี๋ยววันนี้เราเอาซิลิโคนของเก่าพอเหลืออยู่ได้ ก็พออยู่ได้ครับ ครับผมใส่พัดลม CPU สังเกตนี่ตัวล็อกมันจะใช้กดลงไปแล้วบิด ขั้นแรกเราก็คือว่า หันข้าง เลือกมุมที่ชอบให้ถูกใจดูตามขานะครับให้มันลงตามตรงเมนบอร์ด ใส่ปุ๊บตัวล็อก ขาลงเมนบอร์ดเรียบร้อยหมด ลงสี่ล็อกปุ๊บ กดลงไปนิดนึง ให้ลง แล้วก็พอลงงี้ปุ๊บ ก็บิดตัวนี้ล็อกมันก็จะอยู่แล้ว บิดล็อกไป เนี่ยครับสังเกตหัวลูกศรบิดไปปุ๊บตามหัวลูกศรมันก็จะลงไปล็อกของมันเองปกติแล้ว โอเค ครับผมมาต่อเลยนะครับเมื่อกี้เราหลังจากใส่ซิงค์ ระบายความร้อนไปเรียบร้อยต่อไปก็เสียบสายพัดลมดูหัวมันก่อนว่าไง ล็อกมันปุ๊บเสียบ หันให้ตรงล็อกเสียบไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรียบร้อย ครับหลังจากนั้นเราก็มาใส่แรมกันต่อนะครับตัวนี้เป็นแรม DDR3 นะครับผมบัส 1333 นะครับ2กิกครับผมใส่แค่ตัวเดียวก็พอครับตัวนี้ไม่ใช้ทำอะไรมาก ครับผมก็หันให้ตรงล็อกตรงขามันมาถึงก็เปิดล็อกมันเรียบร้อยใช่ไหมครับใส่ไปกด ล็อกมันก็จะล็อกเองของมันไม่ต้องทำอะไรมากนี่ก็คืออยู่แล้วครับเรียบร้อย ครับผมหลังจากนั้นเราก็นำบอร์ดมาลงเคสเลย จะง่ายกว่าครับผมจัดสายไฟอะไรเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันจะติดเกะกะมากมาย ก็ครับสังเกตว่ารูน็อตมันจะมีตรงนี้เมนบอร์ดนะครับก็ดูใส่ในเคสให้ตรงรูน็อตตัวเมียมันเรียบร้อย ครับผมไขให้แน่นเรียบร้อยก็ใส่ข้างหลังแผงหลังใส่เรียบร้อยนะครับ เสียบไปแล้วก็วาง ดันเข้าแผงหลังดูรูน็อตข้างล่างตรงไม่ตรง ตรงปุ๊บเรียบร้อยแล้วก็ไขน็อตครับผม น็อตนะครับผมน็อตเมนบอร์ดจะแปลกเพื่อนเกลียวจะไม่เหมือนกันกับน็อตข้างเคสต้องดูให้ดีนะครับ ก็ไขไม่ต้องไขแน่นก่อนนะครับผมไขสักตัวสองตัวก่อนเพื่อได้ขยับได้ไม่งั้นรูมันจะไม่ตรงกัน ขันน็อตขันทะแยงมุมก่อนครับผมแล้วก็ดูให้มัน ตรงกันทุกรูก่อนถึงค่อยใส่ครบแล้วค่อยขันแน่นทีเดียว ครับผม นี่รูสังเกตตรงหมดทุกรูแล้วนะครับ ตรงหมดทุกรูโอเคแล้วเราค่อยหาน็อตใส่ขันแน่นไปครับผม เอาครับหลังจากที่ว่าเอาเมนบอร์ดใส่ลงมาแล้วนะครับผมมาเสียบสายก่อนดีกว่า นี่ครับสายไฟเมนบอร์ดสังเกตให้ดีจะมีตัวล็อกอยู่ ข้างหนึ่งเสร็จนี่ครับตัวล็อกที่เมนบอร์ดจะมีอยู่ข้างนี้ครับ จับหันไปเลยเสียบ ไม่ต้องดันมันมากมันจะลงของมันเองง่ายๆกดโป๊ะลงมาแล้ว กดให้ดังแก๊ปไปเลยแล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งนะครับเป็นเส้น นี่ครับผม สี่รู ตัวนี้ก็มีล็อกอยู่เหมือนกันสังเกตดูอยู่ข้าง CPU ตัวนี้ครับ สังเกตดูหัวมันจะหันไปทางไหนนี่ครับหัวมันจะหันลักษณะหัวมัน ดูซ็อกเก็ตถ้าเกิดตรงกันปุ๊บก็เสียบไปอย่างมั่นใจ จับโบ๊ะ โอเคครับกดลงไปเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสร็จทีนี้ก็ เสียบเมนบอร์ดแล้วก็มาใส่การ์ดจอต่อดีกว่าครับผมนี่ครับการ์ดจอตัวนี้เป็น PCI Express นะครับ ง่ายๆมาถึงก็เปิดล็อกตัวนี้ก่อนเลื่อนมาถอยหลังตอนนี้เลื่อนถอยหลังมาแล้ว ครับดูขาให้ดีก็เสียบลงไป แค่แบบ กดลงไปแล้วก็กดล็อกข้างหลังกับ ล็อกมาข้างหลังจะกดเลื่อนมาข้างหน้า ล็อกเรียบร้อยแล้วก็ใส่น็อตครับผม ใส่น็อตหลังจากใส่น็อตไขไปเรียบร้อยแล้ว เรามาทำอะไรต่อดีครับใส่ฮาร์ดดิสก์ดีกว่า โอเคนะครับฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ SATA 7,200 รอบความจุ 80 กิก ก็ดึกดำบรรพ์แล้วเหมือนกัน ครับผมก็หารูเคสเอาไว้ตรงไหนดีสวยๆงามๆเอาตรงนี้ก็ได้ ครับผมจับยัดลงไปแล้วดูรูน็อตนะครับรูน็อตตรงไม่ตรง สังเกตรูแล้วโอเคตรงกัน2รูก็เป็นอันใช้ได้ ครับน็อตเตรียมไว้แล้วใส่ลงไป ไขไป เริ่มจากข้างนี้ก่อนนะครับไอ้ข้างนู้นเดี๋ยวเราไม่ได้ไขให้ดูครับอีกข้างมันรูมันก็ตรงกันแต่เดี๋ยวเราพลิกเคสไข เราค่อยไปใส่น็อตตอนสุดท้ายก็ได้ หรือค่อยใส่วันหลังก็ได้ หรือไม่ใส่เลยก็ได้ครับถอดง่ายดี ครับผมโอเคใส่น็อตเรียบร้อย2ตัว ฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยแล้วต่อไป CD-ROM นะครับผม CD-ROM เคสตัวนี้มาถึงต้องใส่มาจากหน้าครับตัวนี้เป็น DVD writer พอร์ตข้างหลังเป็น SATA เหมือนกัน นะครับผม ก็มาถึงจับใส่จากข้างหน้าเคสมาเลย เสียบมาปั๊บ ก็หารูให้ตรงโอเครูตรงข้างหน้าเสมอ สวยงามก็ใส่น็อต เหมือนกันนะครับแล้วแต่น็อตมีกี่ตัวก็ ของผมใส่แค่2ตัวก็พอครับขี้เกียจ ใส่ยากซะแล้ว
ต้องขยับนิดนึงนะครับ
ต้องขยับนิดนึงนะครับ เฮ้ยยาวไปแล้วตัดก่อนดีกว่า ครับผมหลังจากเราใส่ฮาร์ดดิสก์ใส่ CD-ROM เรียบร้อยแล้วมาเสียบสายกันดีกว่า นะครับผมไอฮาร์ดดิสก์ที่เราใช้เป็น SATA นี่ก็สาย SATA ครับผม ก็คือว่า SATA 1เนี่ยโดยปกติส่วนมากเขาใช้เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับก็เสียบมาดูเนี่ยล็อกมันหัวมันเป็นงี้หัวเป็นงี้ก็คือว่าเสียบให้ตรงล็อกมัน เฉยๆก็คือใช้ได้ นะครับเสียบไปปลายข้างหนึ่งเสียบปุ๊บ ลงปกติของมันแล้ว อีกข้างนะครับก็ดูที่ฮาร์ดดิสก์ครับผมฮาร์ดดิสก์ก็มี โค้งล็อกเหมือนกันก็เสียบให้ตรงของมันแค่นั้นเอง เสียบไปก่อนนี่คือ SATA ครับผมส่วนอีกเส้นหนึ่งก็ไว้ SATA 2ก็ได้ครับเพราะเราใช้ไม่ใช้อะไรมากมาย เสียบไปครับดูล็อกวิธีการเดียวกันดู เสียบโป๊ะลง ครับผมตัวนี้เป็น CD-ROM ก็สังเกต ตรงของมันแค่นั้นเอง ครับผมเรียบร้อยพอเสียบ สาย SATA สัญญาณเรียบร้อยก็มาเสียบสายไฟครับผมที่ออกมาจาก power supply นะครับเนี่ยครับก็เหมือนกันคล้ายๆ SATA สายไฟเป็นงี้มีล็อกตรงนี้ สังเกตก็คือเสียบให้มันตรงล็อกครับดูว่าล็อกไปทางไหน ตรงไปทางไหนก็เสียบเข้าไปเลย ครับผมแค่นี้ครับมันก็อยู่แล้ว เราไม่ต้องไปดันไปฝืนครับ แล้วก็เสียบไป เอาปิดข้างซะแล้ว ครับผมเรียบร้อย หลังจากนั้นเราค่อยมาเสียบพอร์ตข้างหน้าตอนหลังแล้วกัน เอาครับผมหลังจากเสียบทุกสายมาเรียบร้อยเรามาเสียบอะไรก่อนดีครับ power switch เสียบพวกสวิตช์เปิดอะไรข้างหน้าจอนะครับ power switch เนี่ยมันจะมี ขาเป็นพินอยู่ที่เมนบอร์ดเนี่ยครับต้องสังเกตดูมันจะมีเขียนบอกหมดตัวนั้นนะครับเห็นแวบๆ power switch ครับผมเสียบก็คือเสียบไปเลยดูขั้วดูอะไรให้ดี เสียบ ลงไป ครับผมเสียบยากนิดนึงนะครับเพราะมันดูยาก อันนี้ครับ power LED ก็คือว่าไฟหน้าเครื่องนะครับไฟแสดงฐานะการทำงานเวลาเครื่องทำงานก็คือว่าไฟดวงนี้จะติดครับผมก็คือมีขั้วบวกขั้วลบก็เสียบเข้าไปครับผม ตามอัธยาศัยครับดูขาให้ดีก็เสียบ ครับ HDD LED นะครับผมก็ไฟแดงการทำงานของ ฮาร์ดดิสก์นะครับสถานะการทำงานกระพริบตอนฮาร์ดดิสก์ทำงานนะครับก็ดูมี pin บอกหมดครับที่เมนบอร์ด อาจจะบอกเป็นตัวย่อตัวอะไรก็ครับผมดูให้ดีแล้วก็ดูขั้วให้ถูก เสียบเข้าไปครับผม อย่าไปกลัวมัน ฝังเข้าไป ครับผมสวิตช์ reset นะครับผม reset SW reset สวิตช์ก็คือว่าที่เหลืออยู่อีก2เส้นใช่เลยครับผม ปั๊บเสียบ ลงไป เรียบร้อยครับผม อ้าวเสียบยากซะแล้วปัญหา ครับผมเรียบร้อยครับ ครับผมต่อไปก็พอร์ต USB หน้าเครื่องนะครับก็ดูครับผมจะมีเขียนบอกหมด USB บวก VCC 2 ground นะครับผมก็ที่สำคัญก็คือว่าขั้ว ground ขั้ว VCC นะครับแล้วก็ดูที่เมนบอร์ดนะครับจะเขียนบอกหมด USB ตรงไหน ground เสียบตรงไหน VCC บวกลบอยู่ตรงไหนครับผมก็ดูแล้วก็เสียบเลยครับผม บวกลบ ground เนี่ยครับ VCC ฝั่งนี้ เสียบลงไป ground เสียบลงไปครับผมอีกเส้นนึงนะครับเพราะ USB ตัวนี้หน้าเคสมี2พอร์ตก็คือว่าเสียบไปเลยครับผม เหมือนกันนะครับโดยรวมขั้วมันจะอยู่ใกล้กันและขั้วอยู่ทางเดียวกัน ก็ครับผมเสียบเข้าไป ขาพิน เสียบยากมากครับเพราะมันเล็ก ครับผมเสียบเข้าไป กราว ครับผมเรียบร้อยครับผม เอาครับทีนี้มาถึงขั้นสุดท้ายนะครับก็เสียบสายไฟ สายอะไรเรียบร้อยก็คือขั้นแรกเอาสายเมาส์ก่อนสายเมาส์นี่เป็น USB นะครับก็เสียบไปพอร์ตข้างหลังธรรมดา พลิกให้ตรงก็โอเคแล้วประกอบมาทั้งเครื่องเสียบ USB ไม่ได้แล้ว นะครับเอาสายคีย์บอร์ดก่อนก็ได้ครับ คีย์บอร์ดนะครับเป็นหัวคีย์บอร์ดธรรมดาก็ดูให้ตรงมันโชะ เข้าไป สายจอนะครับก็สังเกตหัว โค้งบนข้างล่างตอนนี้มี2อันนะครับเป็น onboard กับ การ์ดจอแยกเราเสียบการ์ดจอแยกครับ onboard เราไม่ใช้ โอเคเสียบไปปุ๊บไขน็อตให้เรียบร้อย โชะเข้าไป อันนี้ก็คือสายลำโพง ครับผมสังเกตเลือกเอาสีเขียวนะครับ ก็คือลำโพง ครับผมแล้วก็เสียบ สายไฟ ดูสวิตช์ power supply เปิดยังเปิดแล้วนะครับไฟดูดผมแล้ว ครับผมเปิดสวิตช์ ติดไม่ติดได้ข่าวได้เวลาลุ้นเปิดครับ ติดมาแล้วครับแหมแน่นอนจริงๆ โอเคครับ หลังจากมันติดแล้วเราก็ เอาฝาเคสมา ปิดมันเลยก็ได้ ครับผมอ่ะโอเคตัดก่อนครับผมต่อไปก็ปิดเคสนะครับก็เนี่ยครับมันมี air duct มีอะไรทั้งหลายแหล่ก็มีสายพัดลมนะครับก็เลือกมาสักอันเส้นไหน เอาครับสังเกตให้ดีนะครับนี่ พอร์ตมันอยู่นี้นะครับก็เสียบโค้งตามพอร์ตมันได้เลย สังเกตให้ดีสีเหลืองอยู่ฝั่งไหนสีแดงอยู่ฝั่งไหนนะครับก็เสียบเข้าไปปั๊บ ครับผม เรียบร้อยพอเสียบสายไฟเสร็จปิดเคสได้เลย นะครับมีล็อกอยู่
ปิดวัมเข้าไป
เลื่อนลงมาปุ๊บมันจะต้องถอยหลังหน่อยนึงถึงจะลงล็อกนะครับแล้วก็ ถอยหลังปุ๊บตกมาโชะใช้ได้ไขน็อต เดี๋ยวครับน็อตหาย หาก่อน
เอาไป
ครับผมใส่น็อตนะครับผม โอเค เรียบร้อยตัวเดียวก็พอบริบูรณ์